ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีร้านขายเมล็ดพืชที่โด่งดัง ภายในร้านมีเมล็ดมากมาย ทั้งเมล็ดดอกไม้สวย เมล็ดผลไม้หวาน และเมล็ดต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา แต่กลับมีเมล็ดหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจ มันเป็นเมล็ดสีหม่นๆ เล็กกว่าเพื่อน ไม่หอม ไม่สวย ไม่ได้ถูกโฆษณา จนคนที่เดินผ่านมักพูดว่า เมล็ดแบบนี้ปลูกไปก็ไม่มีค่าอะไร เมล็ดตัวน้อยได้ยินคำพูดเหล่านั้นทุกครั้ง ก็รู้สึกหดหู่ คิดว่าตัวเองเกิดมาผิดร้าน ผิดที่ผิดเวลา วันหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน เขาไม่ได้มองหาเมล็ดที่สวยที่สุด ไม่ได้ถามหาเมล็ดที่แพงที่สุด แต่กลับหยิบเมล็ดตัวหม่นๆขึ้นมาดูอย่างสนใจ เจ้าของร้านรีบห้ามพลางกล่าวว่า อย่าเอาเมล็ดนี้เลยครับ มันไม่โตเร็ว ไม่ออกดอกสวย ไม่ให้ผลใหญ่ คนส่วนใหญ่ไม่เอาเลย ชายชรายิ้มตอบเบาๆ ก่อนจะกล่าวว่า ข้าไม่ได้ต้องการต้นไม้ที่อวดใครได้ ข้าอยากได้ต้นไม้ที่อยู่กับข้านานๆ เขาซื้อเมล็ดนั้นกลับบ้าน ขุดดินเล็กๆ หลังบ้าน วางเมล็ดลงไป รดน้ำ พูดคุย และดูแลมันอย่างเงียบๆ ทุกวัน แม้เมล็ดจะไม่งอกเสียที เวลาผ่านไปหลายเดือน ต้นอ่อนสีเขียวจางๆ ก็เริ่มโผล่ขึ้นมา ช้าแต่มั่นคง เพื่อนบ้านหลายคน หัวเราะและกล่าวว่า ปลูกอะไรกันน่ะ โตช้าขนาดนี้มันไม่คุ้มหรอก แต่ชายชราไม่สนใจ เขายังรดน้ำ ตัดแต่ง และป้องกันแดดแรงให้ต้นไม้ของเขาอย่างใจเย็นและต่อเนื่อง ผ่านไป1 ปี ต้นไม้ยังไม่สูงเท่าเข่า แต่รากของมันลึกลงในดินมากกว่าต้นไม้ทุกชนิดในสวน ผ่านไป3 ปี ฝนตกหนัก น้ำท่วมทั้งหมู่บ้าน ต้นไม้สวยๆ ที่ปลูกอย่างรีบเร่งหักโค่นลงหมด เหลือเพียงต้นไม้จากเมล็ดหม่นๆที่ยังยืนหยัดอย่างสง่างาม ไม่หวั่นไหวต่อพายุและน้ำท่วม เพื่อนบ้านตกใจมาก ถามชายชราว่าทำไมต้นนี้ถึงไม่ล้มเลย ชายชราลูบลำต้นเบาๆ ก่อนตอบว่า เพราะมันไม่ได้ถูกปลูกเพื่ออวดใคร แต่มันถูกปลูกด้วยความดี ต้นไม้ที่โตช้า แต่มีรากลึก ไม่เคยแพ้อะไรง่ายๆหรอก เมล็ดตัวน้อยที่เคยถูกมองว่าไร้ค่า กลับกลายเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุด และให้ร่มเงาแก่หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน มันสอนทุกคนว่า ความดีอาจไม่เติบโตเร็ว อาจไม่โดดเด่นทันที แต่เมื่อวันยากลำบากมาถึง มีเพียงความดีเท่านั้นที่ยืนหยัดอยู่ได้จริง